สวัสดีค่ะทุกคนพบกับก้อยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก้อยก็จะพาทุกคนมาชมสวนน้อยๆของก้อยเองค่ะ ที่บอกว่าน้อยๆเนื่องจากว่าก้อยอ่ะไม่ได้แบบมีการจ้างแต่งสวนอะไรยังไงเท่าไหร่นะคะ ก็แค่เหมือนแบบซื้อมาปลูกเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จะมาให้ดูเลยก็คือก้อยมีการทำหลังบ้านและข้างบ้านเนี่ยแต่เดิมมันเป็นหญ้าเนาะแล้วก้อยได้มีการเปลี่ยนแต่ว่าเปลี่ยนเป็นอะไรเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะ ตอนนี้นะคะก้อยขออวดสิ่งเหล่านี้ก่อนนะคะ เป็นไม้มงคลค่ะทุกคนก็คือ ก้อยอะมีช่วงหนึ่งคือก้อยอะไปเดินตลาดคำเที่ยงแบบทุกวันเลยอะแล้วก็เข้าร้านนู่นออกร้านนี้เพื่อแบบ ไปดูว่ามันมีต้นไม้อะไรบ้าง ก็คือไปเจอต้นไม้มงคลที่ชื่อมันแบบ เราฟังแล้วเรารู้สึกเราเลี้ยงแล้วเราจะรวยอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเริ่มศึกษาว่าต้นไหนที่มันแบบเลี้ยงง่ายก็คือเลี้ยงง่ายของก้อยก็คือแบบตายยากแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำทุกวันขนาดนั้น แดดก็แบบ ไม่ต้องไม่ต้องมากอะไรเงี้ยเพราะว่าเราต้องการเอาวางไว้บริเวณนี้เนาะก็คือไปถามเขาว่าเอออันนี้ต้นนี้เลี้ยงยังไงรู้ไหมทุกคนก็เชื่อว่าทุกคนถ้าไปร้านต้นไม้จะเจอคำหนึ่งแดดลำไรทุกคนคือแดดลำไรคืออะไรก้อยถึงขั้นไป search Google เลยนะมันก็คือเป็นแดดที่แบบว่าไม่โดนแสงแดดโดยตรงซึ่งบริเวณเนี่ยมันจะโดนแดดแบบเฉียงๆเนาะก้อยก็เลยเอามาตั้งนะคะอ่าแล้วก็ชื่อที่ก้อยเลือกก้อยฟังจากชื่อเลยว่าชื่ออันไหนฟังแล้วรวย <laughs> เช่นอย่างอันนี้คือว่ารวยไม่เลิกนะคะฟังแล้วแบบฉันจะไม่เลิกรวยอันนี้ก็มหาเฮงนะคะอันนี้ก็บันไดเศรษฐีอันนี้กุหลาบหินเนาะแต่ว่า สองต้นนี้จำชื่อไม่ได้อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่แสงเงินแสงทองไหมนะคะหรือว่าที่เรียกว่าแก้วกาญจนานะคะ ส่วนต้นนี้นะคะชื่อว่าอัญมณีนะคะคือต้นเนี่ยตอนแรกที่ซื้อมาเป็นต้นแรกๆเลยนะที่เอามาไว้แล้วตอนนั้นน่ะก็ไม่รู้เลยว่าน้องอ่ะต้องแดดไม่แดดคือไม่ได้ศึกษาเลยก็เอามาตั้งตรงแบบซ้ายขวาหน้าบ้านอย่างเงี้ยปรากฏว่าแบบใบไหม้ทุกคนไม่รู้ทำไงก็เลยเอากรรไกรมาตัดมาเล็มน้องออกทีนี้ก็ทิ้งไว้อย่างนั้นอ่ะแต่แค่หมั่นรดน้ำวันละครั้งจากนั้นคือปรากฏว่าน้องพุ่มแน่นมากคือเหมือนน้องปรับตัวได้อะจนแยกมาอีกกอหนึ่งได้อันนี้คือแบบแยกเองเลยนะเนี่ยได้อีกต้นหนึ่งเลยอะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันคลอดน้องได้อีกต้นหนึ่ง ส่วนต้นนี้นะคะเรียกว่าต้นข้าวตอกก้อยไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรก็พยายาม search ในเน็ตแต่ว่ามันไม่มีอ่ะแบบ search ข้าวตอกมันจะเป็นข้าวตอกพระร่วงแต่มันก็ลักษณะไม่ใช่อย่างเงี้ยเราเลยไม่แน่ใจแต่ว่าที่ร้านอ่ะมันเขียนป้ายติดเกือบทุกร้านเลยว่าข้าวตอก และที่เราเอามาไว้ตรงนี้เนื่องจากว่าน้องอ่ะจะต้องการแดดนะคะ แล้วก็รดน้ำทุกวัน ก็เลยเอามาไว้ตรงนี้เห็นไหมมันน่ารักเนาะมันด่างๆอ่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นไม้มงคลที่มันไม่ต้องการแดดก็เลยแบบเอามาไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือต้นเงินไหลมา เงินไหลมาเหมือนกัน แต่ว่าด่างนิดนึง ถ้าด่างเยอะก็จะแพงนะคะ แล้วก็ต้นนี้ทุกคนสวยเนาะน้องแบบน่ารักมากตอนเห็นแล้วคือแบบเฮ้ยต้นอะไรแล้วดูชื่อคือมันชื่อว่าต้นแก้วสารพัดนึก คือแบบอธิษฐานอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือโคตรสายมูอะ แล้วทุกคนให้ดูต้นนี้คือน้องจะไม่รอดแล้ว มันคือต้นกวนอิมอะทุกคน คือเขาบอกว่ามันปลูกได้ทั้งในน้ำและในดินใช่ปะแต่คือพอเอาลงได้ไม่นานน้องเหลืองมากอะแล้วคือตอนที่ซื้อทำไมซื้อสองต้นรู้ป่ะเขาบอกว่าถ้าซื้อสองต้นอะมันจะช่วยเรื่องความรัก ดูดิยังเหี่ยวแห้งเลยอะ ไม่รู้ว่าน้องจะรอดไหม ส่วนฝั่งนี้นะคะจะโดนแดดเยอะกว่าฝั่งนู้นนิดนึงเนาะก้อยก็จะวางต้นไม้ที่มันแบบว่าต้องการแดดนะคะ อย่างอันนี้นะคะ เป็นต้นส้มจี๊ดเนาะคือมีความเชื่อที่ว่าถ้าเกิดเราปลูกต้นอะไรที่มีออกผลหน้าบ้านอย่างเงี้ยมันก็จะดีกับการค้าขายอะไรอย่างเงี้ยเราก็เชื่อทุกอย่างเลยนะคะ ก็ตอนเอามาน้องยังไม่มีเม็ดไม่มีลูกเลยอะตอนนี้มีแล้วนิดนึง แล้วก็อันนี้ก็เป็นข้าวตอกเหมือนกันเนาะส่วนอันนี้นะคะ ชื่อว่าออมเงิน ออมทองก็คือ แต่ว่าน้องอะใบใหม่เนื่องจากว่าต้นเนี่ยมันเป็นต้นที่มันไม่ต้องการแดดเราก็คิดว่าเรามาหลบตรงนี้ได้แล้วอะแต่มันก็ยังโดนนิดนึงส่วน อันนี้นะคะเรียกว่า โป๊ยเซียนแคระนะคะ คือจริงๆก้อยอะเป็นคนไม่ชอบต้นไม้ที่มีหนามสักเท่าไหร่แต่ว่าอันเนี้ยมันตะมุตะมิดีนะคะมันไม่ใหญ่ดีแล้วก็อันนี้นะคะเรียกว่าต้นช้อนเงินช้อนทองดูจากชื่อคือมงคลปะ ออมเงินออมทอง อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสาลิกาลิ้นทองนะคะแต่เป็นตัวเมีย คือใบมันจะเป็นอย่างเงี้ยข้างหลังมันจะเป็นสีเหลืองอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เออคือสาลิกาลิ้นทองมันก็ดูเหมือนแบบถ้าเราพูดจาอะไรค้าขายก็จะดีคิดเอาเองแต่มันจะมีอีกต้นหนึ่งที่เรียกสาลิกาลิ้นทองเหมือนกันอันนั้นคือจะเป็นใบด่างเขียวขาวอันนั้นก็คือชื่อสาลิกาลิ้นทองแต่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเหมือนใบหัวใจอะมันมีหลายชื่อนะเดี๋ยวนะไส้หัวใจหรืออะไรเงี้ยคือต้นนั้นน่ะน่าจะเป็นตัวผู้อันเนี้ยตัวเมียเวลาเวลาตามหาก็คือแบบบอกเขาด้วยว่าตัวเมียที่ใบข้างหลังเหลืองๆเนี่ยอันนี้ก็คือจะต้องการแดดก็เลยไว้ตรงนี้นะคะส่วนหน้าบ้านนะคะตรงที่อยู่ในกระถางเนี่ยเรียกว่าต้นแวววิเชียรค่ะคือต้นแวววิเชียรเนี่ยมันจะมีอีกชื่อหนึ่งที่ตามร้านขายชอบใช้ก็คือ Forget Me Not เมืองไทยนะคะคือสาเหตุที่เอามาไว้ในกระถางเนื่องจากว่า ต้นไม้เนี่ยชนิดเนี่ยเป็นต้นไม้ที่มีอายุค่อนข้างสั้นนะคะแป๊บหนึ่งน้องก็จะไปละก็เลยเอาไว้ตรงนี้เผื่อแบบอนาคตเราเปลี่ยน เป็นต้นไม้อื่นเนาะส่วนแปลงข้างหน้านี้นะคะตอนแรกคือก้อยพยายามหาต้นไม้ที่แบบ ที่มันจะปิดตรงนี้แต่ไม่ต้องสูงเท่าต้นนี้อ่ะแต่ว่าแบบไปหามาก็คือไปเจอนีออนมาเขาก็บอกว่ามันตัดแต่งได้แต่พอเอามาวางจริงๆเรารู้สึกว่ามันไม่เข้าอ่ะก็เลยเอาออกไปนะคะแล้วก็ไปซื้อฟ้าประดิษฐ์มาแทนคือเตี้ยเลยแต่คราวนี้เตี้ยเกินไปค่ะเพราะว่าฟ้าประดิษฐ์อ่ะเป็นไม้คุมดินก็เลยย้ายไปปลูกที่อื่นทีนี้ก็เลยต้องเอาพุทธมาลงนะคะพุทธเนี่ยตอนแรกคืออยากลงมานานละแต่หลายคนอ่ะเตือนว่าแบบน้องเลี้ยงยากเนื่องจากว่า เหมือนกับว่าตอนอยู่ที่ร้านมันสวยนะแต่พอเอามาที่บ้านเหมือนกับว่าเออมันชอบมีเพลี้ยมีมีอะไรแมงกินต่างๆมันจะแหว่งอะแล้วถ้าเราปลูกเป็นแนวยาวอย่างเงี้ยแล้วมันแหว่งไปนิดนึงมันก็จะไม่สวยใช่ปะทีนี้ก็ไม่มั่นใจก็เลยแบบด้วยความยังอยากได้อยู่ก็เลยลองเอาตั้งไว้ก่อน ให้น้องลองปรับสภาพดูก่อนว่าจะรอดไหมแต่ว่าการที่มันอยู่ในกระถางเล็กเนี่ย ดินมันน้อยเราต้องรดน้ำบ่อยๆนะคะไม่งั้นน้องก็จะตายได้ ส่วนต้นริมรั้วรอบบ้านฝั่งนี้นะคะก็คือเรียกว่าไทรเกาหลีเนาะมันเป็นต้นที่โครงการอะปลูกให้เลยนะคะก็คือเป็นต้นที่แบบทนทานมากจริงๆนะคะแล้วก็ ต้นนี้นะคะเขาเรียกว่าฟ้าประดิษฐ์ตอนแรกที่บอกคือจะไปปลูกตรงนู้นอะแต่คือมันเตี้ยนึกออกปะแต่ที่ชอบคือตอนเนี้ยมันหุบแต่เดี๋ยวแบบบางช่วงเวลามันจะบานคือมันสวยมากก็เลยแบบซื้อมาแล้วก็เลยปลูกแนวยาวนี้ไปนะคะส่วนต้นนี้ที่เห็นต้นใหญ่ๆเนี่ยนะคะ เรียกว่าต้นแคนาเป็นต้นที่แบบว่า โครงการปลูกมาให้อยู่แล้วนะคะแล้วเราก็มีการเอา ต้นหลิวมาคุมดินตรงนี้นะคะเพื่อให้มันดูสวยงามยิ่งขึ้นแล้วเนื่องจากว่าต้นหลิวอ่ะ อ่านมาว่ามันทนทานนะคะแล้วก็อันนี้เป็นกล้วยไม้นะคะที่เอามาห้อยให้มันสวยงามแล้วก็เป็น อันนี้อ่ะเขาเรียกว่าแพรเซี่ยงไฮ้ทุกคนแพรเซี่ยงไฮ้เนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับคุณนายตื่นสายแต่ว่า ดอกของมันอ่ะจะมีซ้อนกลีบเยอะกว่านะคะแล้วก็อันนี้เป็นดอกเดซี่นะคะแต่ว่าเดซี่เนี่ยมีอายุไม่นานนะก็คือเอามาเพื่อความสวยงามเพื่อคลิปนี้เท่านั้นแล้วก็มาฝั่งนี้บ้างนะคะอันนี้ก็เป็นสวนหย่อมเล็กๆที่ปลูกเองค่ะคิดเองด้วยคืออย่างต้นนี้อ่ะเป็นต้นตอนแรกเรียกว่าต้นสนหอมคือไปเห็นครั้งแรกแล้วชอบแบบน้องมีการไล่สีอย่างเงี้ยก็เอาเป็นกระถางมาตั้งไว้มันก็รอดนะทุกคนแต่พอเอาลงดินน่ะมันเริ่มแห้งอ่ะก็เลยคิดว่ามันเป็นมุมนี้หรือเปล่าน้ำเลยไม่ถึงอันนี้ก็เลยพยายามแบบ รดน้ำพยายามดูแลนะคะจะเห็นได้ว่าบ้านก้อยอ่ะมีทั้งต้นแคนาและต้นสนเพื่อที่จะให้รู้ว่าเจ้าของบ้านเป็นคนสนและแคนะ <laughs> ได้บอกว่ามุกนี้ส่วนอันนี้นะคะดอกมันร่วงไปหมดแล้วมันคือต้นพยับหมอกเป็นต้นดอกฟ้าๆอย่างเงี้ยถ้า ตอนมันมามันจะแบบพุ่มอ่ะแล้วเลี้ยงไปเลี้ยงไปมันก็แบบ แต่เขาบอกว่าเป็นต้นที่แบบทนทาน ถ้าเรายิ่งตัดมันก็ยิ่งออก ส่วนอันนี้เห็นไหมพุทธอะตอนแรกด้วยความที่บอกว่าอยากได้ตั้งแต่แรกก็ดื้อดึง เอาลงสี่ต้น แต่ว่าตอนแรกต้นมันเล็กกว่านี้นะ มันก็ถือว่ามันโต แต่แบบมันไม่สวยอะมันแบบยังมีเหลืองๆ เนื่องจากว่าน้ำอาจจะไม่พอ แล้วก็ไม่เคยฉีดยาอะไรเลย อาจจะต้องดูแลนิดนิดนึงเนาะ แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้เรียกว่าหนวดปลาหมึกค่ะ มันจะแบบเป็นโคนๆนิดนึงนะ เนื่องจากว่าก้อยไม่ได้คุมดิน แล้วเวลาแบบเนี่ยตรงนี้มันเป็นน้ำที่แอร์ลงมา มันก็เลยจะกระเด็นเนาะ แต่สาเหตุที่ก้อยเลือกจะปลูกต้นไม้ แถบเนี่ย เนื่องจากว่าตอนมันเป็นหญ้าทุกคน มันไม่โดนแดดดี มันทำให้มันเป็นดำๆอ่ะ มันไม่สวย หญ้ามันก็แบบแห้งๆอย่างเงี้ย ก้อยก็เลยเลือกที่จะปลูกต้นไม้ที่เป็นต้นเล็ก เนื่องจากว่ารากมันจะได้ไม่ชอนไชไปกับตัวบ้าน แล้วก็ ไม่ปลูกใกล้นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเอาอิฐประสานมาเรียงเองจ้า อันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่ทนทาน แล้วก็มันไม่โดนแดดจัดอะเพราะว่ามันจะแดดมันจะแบบผ่านไปเลยอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นต้นที่ไม่ต้องการแดดมากก็อยู่ได้ ก็เลยเอาน้องมาไว้ตรงนี้นะคะ ส่วนหญ้าทั้งหมดของโครงการนะคะ คือเขาปลูกมาให้รอบบ้านเลยเป็นหญ้านวลน้อยนะคะ ซึ่งหญ้านวลน้อยเนี่ยจะเป็นหญ้าที่ต้องการแดดนะคะ ถึงจะสวย ส่วนตรงนี้นะคะ ก็คือต้นนีออนที่บอกที่ตอนแรกว่าซื้อมาแล้วเราจะไปไว้ตรงหน้าบ้านก็ย้ายมาตรงนี้ เพราะว่า เท่าที่อ่านมาต้นเนี่ยอยู่กันเป็นกลุ่มอะแล้วพอน้องโตอะแล้วเราตัดแต่งให้มันเป็นทรงกลมๆมันจะดูสวยกว่า ก็เลยยังไม่รู้เอาไปทำอะไรเลยมาไว้ตรงนี้ เพราะว่าคิดว่าอนาคตอย่างที่บอกตรงเนี้ยจะทำเป็นระแนง แต่ว่าพักก่อน <laughs> ไม่มีตังค์ ก็คือถ้ามันเป็นระแนงเราอาจถ้าน้องอยู่รอดจนถึงวันนั้นนะเราก็จะเอามาตัดแต่งเป็นแบบพุ่มๆไปอะไรอย่างเงี้ย ข้างล่างเนี่ย เรียกว่าแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ ก็เป็นไม้คุมดิน เราก็เลือกที่จะมาปลูกตรงนี้เนื่องจากว่าน้องมันเขียวหมดเลยตรงนี้เป็นโซนพืชผักสวนครัวที่เราเคยย้ายไว้ตรงนู้นเมื่อคลิปที่แล้วอ่ะเราย้ายมาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็พวกที่ห้อยต่างๆเนี่ยก็จะเป็นพวกเดฟพวกหนวดฤาษีอะไรเงี้ย เนื่องจากว่าต้นไม้ต้นเนี่ย มันเป็นต้นที่แบบว่าไม่ค่อยโดนแดด เราก็จะไว้พืชที่มันแบบไว้ไว้ต้นไม้ที่มันไม่ต้องการแดดเท่าฝั่งนู้นนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบมะลิต่างๆ เราเป็นคนชอบดอกมะลิมาก แต่ว่าไม่มีดอกละร่วงหมด แล้วก็อยากจะบอกว่าต้นมะลิจริงๆอ่ะซื้อมาแค่สามต้นนะ แต่อีกสองต้นอ่ะข้างบ้านเขาเอามาให้ ก็ต้องขอบคุณเขาด้วยนะคะ ข้างบ้านมีคนมาอยู่แล้วแหละส่วนข้างหลังบ้านทั้งหมดนี้ค่ะ แต่เดิมมันเป็นหญ้าเนาะ ก้อยก็มีการเอาหญ้าออกนะคะ แล้วก็เทคอนกรีตสแตมป์นะคะ สาเหตุที่ก้อยเลือกเทคอนกรีตสแตมป์เพราะว่าก้อยยังไม่มีแผนที่จะต่อเติมครัวนะคะ แล้วก็แค่อยากจะให้มันแบบเรียบร้อยไม่แฉะแบบมีหญ้า เนื่องจากว่าทุกคนมันเป็นหญ้ามันไม่ได้สวยงามเลย เพราะว่าอย่างตรงที่มันเป็นแบบใต้หลังคาอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นดำๆอ่ะ คือเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูว่ามันเป็นแบบเออมันไม่สวยเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เลยให้เขาอ่ะมาเทคอนกรีตสแตมป์เพราะว่ามันดูแบบมีอะไรมีลายมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในการใช้คอนกรีตสแตมป์เนี่ยเราส่วนใหญ่เราจะเห็นตามโรงรถใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราเอามาไว้ตรงเนี้ยเราจะต้องรู้ก่อนว่ามันไม่ได้เป็นโซนซักล้างที่แบบหนักเพราะว่าพื้นแบบเนี่ยมันไม่สามารถที่จะโดนน้ำยาที่เป็นกรดได้อย่างผงซักฟอกเนี่ยเขาจะไม่แนะนำนะคะแต่ว่าถ้าเป็นน้ำยาอ่อนๆอย่างน้ำยาล้างจานอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เป็นไรแต่ว่าที่ดีที่สุดคือล้างด้วยน้ำเปล่าทีนี้ตรงเนี้ยก็แค่ต้องการตอนเนี้ยก็อยากให้มันแบบไม่แฉะแล้วก็เรียบร้อยก็ก็เลยเลือกที่จะเป็นเทเป็นคอนกรีตสแตมป์แต่ตอนที่ก้อยไปติดต่ออ่ะคือก้อยไปติดต่อมาสองเจ้ามาประเมินทุกคนคือทั้งสองเจ้าพูดเหมือนกันหมดคือพื้นที่ของก้อยตรงเนี้ยมันแค่สิบห้าตารางเมตรอ่ะมันน้อยกว่ากว่าแบบขั้นต่ำที่เขาจะทำเขาเลยจะคิดเป็นราคาเหมาก็คืออยู่ที่ สองหมื่น แต่ถ้าเกิดก้อยทำด้านข้างด้วยอ่ะคือทั้งหมดอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน ก้อยก็มีความงกว่าแบบเฮ้ยเพิ่มอีก หกเจ็ดพัน เองอ่ะหรือจะทำทั้งหมดดีแต่ว่าก็โดนเบรกเพราะว่าเขาบอกว่าถ้ามันเป็นทั้งรอบฝั่งนู้นด้วยบ้านมันจะดูแข็งไปหมดเลย ก้อยก็เลยไปเจอเจ้าที่สอง ก้อยก็เลยเลือกเจ้าที่สองเนื่องจากว่าเจ้าที่สองเนี่ยเขารับเทคอนกรีตสแตมป์แล้วเขาก็แบบ รับปูแผ่นทางเดินอ่ะทุกคนแล้วเขาบอกว่าถ้าทำสองอันอ่ะเดี๋ยวเขาจะคิดราคาตรงเนี้ยเป็นราคาตามจริงซึ่งราคาตามจริงมันอยู่แค่ เก้าพัน นะทุกคนพอรู้ราคารู้สึกเสียดาย สองหมื่น ว่าก็เลยเลือกที่จะปูทางเดินกับเขาแล้วเขาอ่ะเป็นบริษัทที่ขายขายแผ่นปูด้วยไม่ได้ไม่ได้แค่ปูอย่างเดียวคือขายแผ่นแต่แผ่นก็ขายขายแผ่นแล้วรับปูด้วยก็ทำอย่างเงี้ยก็เลยตกลงปรงใจกับเขาไปนะคะแล้วก็เขาอ่ะเจ้าที่สองเนี่ยเขาอ่ะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่เทเต็มอ่ะทุกคนเขาทิ้งแบบเป็นช่องไว้เว้นช่องไว้เขาบอกว่าน้ำมันจะได้ลงเราก็งงแต่ว่าเจ้าแรกตอนที่มาประเมินให้เราอ่ะเขาบอกว่าจะทำแบบปลายกับหัวให้มันแบบทิ้งถ้าอย่างนั้นมันน่าจะสวยงามกว่าป่ะแต่ว่ามันทำมาแล้วอ่ะเนาะเราก็เลยแบบตามเขาว่าเขาว่าดีกว่าอย่างเงี้ยแบบเนี้ยเราก็เลยมันไม่สวยมันเป็นร่องดินอ่ะเราก็เลยเอาตาข่ายแล้วก็เอาหินแม่น้ำเนี่ยมาโรยให้มันดูแบบ มีความแบบ ธรรมชาตินิดนึงพอมีเห็นหินเพิ่มมันก็ดูไม่แข็งนะคะจากหลังบ้านนะคะแล้วก็เชื่อมโยงมาข้างๆบ้านเนาะข้างบ้านส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ที่แบบ แคบเนาะเราก็มีการเอาหญ้าออกเหมือนกันอย่างที่บอกว่าเจ้าที่สองอ่ะที่เราเลือกของเขาเพราะว่าเขารับปูแผ่นทางเดินด้วยของก้อยเนี่ยก็เลยเลือกตรงนี้เป็นการปูแผ่นทางเดินนะคะแผ่นทางเดินของก้อยเนี่ยปกติทั่วไปอ่ะมันจะมีที่เราเห็นกันตามท้องตลาดก็คือจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมอันนั้นน่ะราคาจะถูกกว่าอันนี้นิดนึงนะคะส่วนก็มีนิดนะส่วนอันนี้นะคะเรียกว่าของบริษัทนี้นะเรียกว่าแผ่น Mat Series นะคะก็มันจะคล้ายๆกับอีกอันนึงที่เรียกว่า Carpet Stone ของบริษัทอื่นเนาะแต่ Carpet Stone อ่ะมันจะดูธรรมชาติกว่าทุกคนเนื่องจากว่ามันไม่มีการทำสีหรอหรือว่าสีของเขามันไม่เงาอ่ะทุกคนก้อยก็ไม่มั่นใจในข้อมูลนี้นะคะแต่ว่าของก้อยอ่ะมันมีการทำสี เคลือบออกมาชั้นหนึ่งแล้วสีมันเงาอะแวบแรกที่ก้อยเห็นคือมันดูปลอมมากเลยทุกคนแต่ว่าพอคิดเอาเองว่าถ้าเราลงต้นไม้หรือว่าใช้ไปนานๆความเงามันหายมันก็คงจะดูธรรมชาติปรากฏว่ามันก็เป็นอย่างนั้นนะคะแต่ว่าทางบริษัทเขาก็บอกว่าการที่เราอะทำสีและเคลือบอีกชั้นหนึ่งอะมันเป็นการมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันทำให้เกิดตะไคร่เกาะบนผิวอะได้ยากกว่าอะไรอย่างเงี้ยอายุการใช้งานมันก็จะยืดกว่าเราก็แบบอ๋อก็ตามนั้นอะไรอย่างเงี้ย แผ่นนี้นะคะจะอยู่ที่ราคาประมาณแผ่นละสองร้อยบาทนะคะมันจะเป็นลักษณะที่เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นแบบหินหินหินแล้วก็เป็นซี่ๆแล้วก็มีการเอากรวดหินมาโรยแล้วก็ทาน้ำยาประสานนะคะแต่ว่าข้อเสียของแบบนี้นะคะวัชพืชมันมีโอกาสที่จะขึ้นได้อยู่นะคะแล้วก็ข้อดีของมันก็คือมันเป็นแค่การเอาแหว่งเอาแผ่นมาวางอนาคตเราอยากปรับเปลี่ยนเป็นสวนหินหรือว่าอะไรก็ตามมันสามารถดึงออกได้เลยนะคะแล้วก็ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือหินเนี่ยมันสามารถต่อให้ทาน้ำยาประสานยังไงมันก็สามารถกระเด็นได้นะคะตรงนี้นะคะก้อยก็ปลูกต้นลิ้นมังกรกับคล้าแววมายุราก็คือเอาไว้ในกระถางเนาะอันนี้ปลูกเองนะเลือกเองก็คือตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้โดนแดดจัดนะคะก็คือต้นเนี่ยมันไม่ชอบแดดเลยแล้วก็ไม่ชอบน้ำเลยก็คือไม่ต้องดูแลมันมากนะคะแล้วก็สาเหตุที่ปูตรงนี้ด้วยก็เนื่องจากว่ามันจะมีตามซอกที่แบบอย่างที่บอกอ่ะมันไม่โดนแดดแล้วมันดำอ่ะทุกคนก็เลยตัดสินใจเอาหญ้าออกนะคะตรงด้านข้างเนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าเราปูแผ่นอย่างเงี้ยมันจะดูแบบโล้นไปหมดเราก็เลยให้เขาอ่ะทำเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าคันกั้นดินนะคะแล้วก็ปลูกต้นไม้ริมทั้งหมดเลยเป็นแนวยาวประมาณสิบสามเมตรได้เลยนะก้อยเลือกปลูกไทรเกาหลีทั้งหมดเลยเนื่องจากว่ามันเป็นต้นที่ทนทานนะคะทุกคนแล้วก็ตอนแรกอ่ะอยากจะปลูกต้นอื่นเพราะว่ากลัวต้นเนี่ยรากมันชอนชัยแต่ว่าทางถามหลายคนแล้วเขาก็บอกว่าถ้าเราอ่ะมีการตัดแต่งดูแลน้องอ่ะรากมันไม่ไปไกลขนาดนั้นแล้วเราอ่ะมีแผนที่จะทำให้มันเป็นทรงอ่ะสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่ามันโอเคเพราะว่าถ้าเป็นต้นอื่นเราก็กลัวน้องจะไม่รอดแล้วมันยาวมากอะทุกคนเดี๋ยวมันจะไม่สวยส่วนต้นนี้นะคะเป็นต้นเรียกเงินเรื่องทองของเราอันนี้นางกวักค่ะแล้วก็อันนี้คือกวักมณีอันนี้ก็เป็นต้นไม้มงคลนะคะที่ไม่ต้องการแสงแดดมากคือมุมนี้แต่เดิมมันก็จะขึ้นดำๆเหมือนกันตรงมุมเนี่ยเพราะแดดมันไม่ถึงเนาะหญ้าก็ตายอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยจัดน้องมาอยู่ในกระถางแล้วก็วางแบบนี้นะคะตรงนี้เนี่ยมีแผนในอนาคตว่าไม่ใช่ในอนาคตหรอกคืออยากจะได้น้ำพุมาวางตรงเนี้ยแต่ว่ายังเจอแบบน้ำพุยังไม่ถูกใจถ้าใครมีร้านน้ำพุสวยๆนะคะแนะนำก้อยเข้ามาได้นะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจจะทำแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเทคอนกรีตหรือว่าปูทางเดินหรือว่าแค่จะไปซื้อแผ่นทางเดินอะแนะนำร้านที่ก้อยทำอยู่ได้นะคะเป็นบริษัทที่ชื่อว่า Nature Creed นะคะเดี๋ยวก้อยจะขึ้น Facebook ให้นะคะคือจะบอกว่าเขาดูแลดีมากจริงๆนะคะทั้งแบบก่อนการขายในระหว่างทำหลังการขายแล้วจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วอะเรามีอะไรอะเขายังรับประกันให้หนึ่งปีด้วยนะคะก็ลองติดต่อเข้าไปได้นะคะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือสวนน้อยๆของบ้านก้อยเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับใครนะคะมีคำถามอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะ direct IG มาถามก้อยได้นะคะ ถ้าเกิดก้อยรู้เนี่ยตอบหมดไม่มีกั๊กแน่นอนนะคะ แล้วก็ยังไงฝากทุกคนนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ก้อยด้วยเนาะเดี๋ยวจะมีคลิปมาคอยอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงขนาดนี้เนาะน่าจะยาวมากอะค่ะยังไงก็วันนี้ขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบาย